หนิงนิรุตในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ความสุขเล็กๆ ไม่ต้องดิ้นรนค่ะ ขอใช้ชีวิตอยู่บ้านสวน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่มากความสามารถนะคะ นักแสดงชาวไทยที่เริ่มต้นการจบในระดับประถมและมัธยมจากโรงเรียนอัสสัมชัญค่ะ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ต้องบอกว่าท่านเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ทุกท่านนั้นน่าจะรู้จักกันอย่างดีค่ะ ถึงแม้ว่าในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับงานผ่านทางละครให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่แต่ก็ยังคงมีผลงานที่ฝากไว้ผ่านทางหน้าจอให้ทุกท่านได้พอจดจำและได้ไปติดตามชมกัน และในวันนี้นะคะทางทีมงานไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านไปชมชีวิตล่าสุดของคุณอาหนิง นิรุตกัน ต้องบอกว่าใช้ชีวิตที่สมถะในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ